ข่าวด่วนครับทุกคนมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ล่าสุดครับทุกคนทางด้านบอสโจยมนินทร์ครับก็ได้เผยนะครับว่าตอนนี้กำลังเฟ้นหาผู้กำกับคนใหม่และทีมงานครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าภาพยนตร์เนี่ยเลือกผู้กำกับนะครับบอสโจครับได้มีการโพสต์ข้อความล่าสุดบอกว่าหนังคายอ้อกำลังเดินหน้าเฟ้นหาผู้กำกับและทีมงานส่วนคดีความกับผู้กำกับคนเก่าที่ทำกับเราไว้พวกผมได้มอบหมายให้กับทนายเอดูแลจัดการทางด้านกฎหมายแล้วนะครับนี่คือข้อความที่บอสโจครับทุกคนได้มีการโพสต์เอาไว้บนแพลตฟอร์มล่าสุดนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อต้องบอกว่าในช่วงนี้ครับทุกคนบอสโจยมนินทร์ของเราเนี่ยก็โอ้โหเราได้เห็นนะครับว่าได้เจออะไรมาบ้างกับทางด้านการทำภาพยนตร์ปัญหาแล้วก็อุปสรรคครับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็ยังไงได้ชมแน่นอนสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่เป็นความหวังของ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับว่าจะได้ดูอุ๋งอิงพ่อโจเนี่ยสวมบทบาทการแสดงครับในเรื่องภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนี้นะครับทางด้านบอสโจได้โพสต์เอาไว้เมื่อคืนนี้ด้วยนะครับบอกว่าผมกำลังตามหาผู้กำกับและทีมงานที่จะมาถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อครับขอให้เจอคนที่ใช่ทีมงานที่ใช่ฟ้าโปรดส่งมาทีแต่ตอนนี้ยังมืดตึ๊บอยู่นะครับหลังจากนั้นครับทุกคนหลายๆคนนะครับก็แท็กผู้กำกับนะครับเพื่อที่จะให้เห็นโพสต์ของบอสโจนะครับก็มารอลุ้นกันครับทุกคนว่าจะเป็นทีมงานไหนนะครับที่จะได้เข้ามาสวมนะครับทำหน้าที่แทนผู้กำกับคนเดิมนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายคนก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับปัญหาเกิดขึ้นแล้วก็จะเป็นทางแก้ของบอสโจนั่นเองครับในเวลาต่อไปนั่นเองครับก็มารอดูกันว่าใครจะได้มาสวมบทผู้กำกับแทนนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อครับทุกคนอย่างที่บอกว่าได้มีการถ่ายทำไปแล้ว ไม่กี่ฉากเองนะครับทุกคนตอนนั้นเราก็ได้เห็นไปแล้วว่ามีการ เฟ้นหานะครับในเรื่องของนักแสดงเด็กแม้กระทั่งนะครับได้ถ่ายอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงไปในบางช่วงบางตอนแล้วแต่วันนั้น อุ้มอิมข่าวกระแสก็ได้มีการสอบถามนะครับทางด้านพี่ท็อปสราวุธหรือว่าได้ติดตาม feedback ในวันนั้นครับทุกคนซึ่งเราไปในเหตุการณ์จริงๆแต่เราไม่ได้เห็นทีมงานเลยวันนั้นนะครับคือทางด้านพี่ท็อปสราวุธนะครับได้เล่าข่าวเอาไว้นะครับบนแพลตฟอร์มของคนลูกทุ่งเนี่ยบอกว่าวันนั้นที่เข้าไปเนี่ยก็เหมือนกับมีการถ่ายน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเนี่ยหลาย take อยู่เหมือนกันนะครับให้อุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแต่งตัวนะครับแล้วก็ถ่ายไปบางช่วงบางตอนในช่วงนั้นครับทุกคนในเวลาต่อมาครับภาพยนตร์เรื่องนี้ก็เหมือนกับไม่มีความเคลื่อนไหวต่อเนื่องนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิงเนี่ยน้องก็ได้พักผ่อนอยู่บ้านก็ไม่เห็นว่าจะมีการได้มี นัดคิวถ่ายหรือว่า แม้แต่บทเนี่ยก็ยังไม่ได้เห็นเลยนะครับสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์เนี่ยได้ได้ให้สัมภาษณ์สื่อเอาไว้นั่นเองครับทุกคนก็ไม่คิดว่าผู้กำกับคนเดิมเนี่ยจะทำกับตัวเองได้นะครับซึ่งบอสโจก็เผยว่าคุณพ่อของบอสโจเองกับคุณพ่อของผู้กำกับเนี่ยเป็นเพื่อนกันผมกับผู้กำกับก็เลยเป็นเพื่อนกันแม้ว่าไม่ได้สนิทนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนั้นนั่นเองครับทุกคนก็ติดตามกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ภาวนานะครับขอให้บอสโจเนี่ยได้เจอ คนที่มากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแล้วก็นำพาภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยเข้าสู่โรงภาพยนตร์ให้จงได้เชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหรอดูรอชมรอเชียร์อย่างแน่นอนและตอนนี้นะครับมีคนเหมาโรงภาพยนตร์แล้วมากกว่า สามสิบ กว่ารอบโหทุกคนก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์แล้วก็กระแสแรงตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดกล้องเลยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับแค่ชื่อเรื่องเปิดเผยออกมาแล้วก็วันบวงสรวงเนี่ยก็ทำเอาคนเนี่ยพูดถึงกันทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วสำหรับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อนะครับทุกคนเนาะก็ตอนนี้ทางด้านบอสโจก็เหมือนกับว่ามีให้ทีมงานนะครับติดต่อไปไปยังคุณต้องเตนะทุกคนนักแสดงนักผู้กำกับชื่อดังนะครับอย่างภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อที่กวาดรายได้มาหลายล้านบาทกันเลยทีเดียวนะครับแต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีวี่แววหรือว่ายังไม่มีข่าวเนี่ย ต่อเนื่องกันเลยกับข่าวที่ เกิดขึ้นมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองครับทุกคนก็มารอลุ้นกันว่าใครจะได้มากำกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับโอ้โหอย่างที่บอกว่านะครับเราก็ช็อกเหมือนกันแล้วก็หลายคนก็คือช็อกกันไปตามๆกันสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและอย่างที่บอกนะครับว่าทางด้านเงินเนี่ยของทางด้านทีมงานเก่าเนี่ยก็ได้มีการเบิกไปแล้วสองล้านหนึ่งแสนบาทนะครับที่ทางด้านบอสโจแล้วก็ทางด้าน คนที่ร่วมหุ้นด้วยเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับทุกคนนะก็มารอลุ้นกันและทีเนี้ยอุ้มอิมข่าวกระแสก็ได้มีการแว่วๆมานะครับว่าทางด้านผู้กำกับคนเก่าเนี่ยก็จ่อฟ้องกลับนะครับทุกคนจ่อฟ้องกลับเพราะอะไรเพราะว่าอย่างที่พวกเราได้เห็นกันนะว่ามีการเผยแพร่ภาพของผู้กำกับออกมานะครับทุกคนแล้วก็มีการเบลอหน้าใช่ไหมครับตอนแรกเหมือนไม่ได้เบลอแล้วก็มีการแก้ไขแล้วก็มีการเบลอหน้าทีเนี้ย ข่าววงในนะครับอันนี้อันนี้อิมก็มีการสืบทราบมาจากทางด้านคนลูกทุ่งนะครับคนลูกทุ่งอย่างพี่ท็อปสราวุธก็ได้มีการพูดเอาไว้ว่าตอนนี้ ทางวงในเนี่ยก็บอกว่าผู้กำกับก็เหมือนกับว่า คือกำลังรวบรวมหลักฐานแล้วก็คนที่เข้าไปต่อว่าเขาบนโลกโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนะก็ว่ากันไปตามกระบวนการตามทางกฎหมายก็แล้วกันเนาะเพราะว่าตอนนี้ทางด้านทีมงานคายอ้อ บอสโจยมนินทร์แล้วก็ทีมงานเขาก็ ให้ทางด้านทีมทนายเนี่ยจัดการเหมือนกันนะทุกคนเกี่ยวกับประเด็นที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสัญญาต่างๆนะทุกคนก็มอบหมายหน้าที่ให้กับทางด้านทนายเอนะครับเป็นผู้ดูแลในเรื่องนี้นะครับเนาะหนังคายอ้อเดินหน้าเฟ้นหาผู้กำกับแล้วก็ทีมงานนะครับส่วนคดีความผู้กำกับคนเก่าที่ทำกับเราไว้พวกผมได้มอบหน้าที่ให้กับทนายเอ และนะผู้จัดการทางด้านกฎหมายดูแลอยู่นะครับนะแล้วก็ตอนนี้นะครับทางด้านทนายเอเนี่ยก็ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรแต่อย่างใดครับทุกคนก็เราคิดว่าตอนนี้ก็กำลังรวบรวมข้อมูลหลักฐานอะไรต่างๆนะทุกคนเพื่อที่จะ ดำเนินคดีต่อนะครับเนาะต้องบอกว่าโปรเจกต์ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยโอ้โหเปิดตัวกันมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับมีผู้ร่วมหุ้นด้วยนะครับนั่นก็คือเฮียหมูหยองนะแล้วก็ทางด้านเฮียเล่เต็นท์ มังกรอ่าเต็นท์มังกรนะทุกคนซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหเป็นเป็นยูทูบเบอร์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศเหมือนกัน ก็มารอติดตามความคืบหน้าแล้วก็ความเคลื่อนไหวนะครับว่าบอสโจเนี่ยจะได้ใครนะครับมาเป็นผู้กำกับสวมรอยกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อสวมทำงานต่อนะครับทุกคนก็มารอรุ้นกันนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนนะครับทุกคนเป็นกำลังใจให้กับบอสโจเยอะๆนะครับช่วงนี้เราก็จะได้เห็นบอสโจไม่ค่อยถ่ายคอนเทนต์แบบตลกๆเลยเราเรานึกถึงนะสภาพจิตใจของบอสโจเหมือนกันครับทุกคนกับคนที่บอสโจเนี่ยให้ใจไปแล้วก็เหมือนกับเขาไม่ได้ให้เขาไม่ได้ใจกลับนะเหมือนที่ทางด้านพี่เพชรสหรัฐบอกว่าบอสโจเนี่ยปกติแล้วเวลาให้ใจคนมาแล้วเนี่ยแกก็จะได้ใจกลับทุกคนแต่แกก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ค่อนข้างกระทบกระเทือนจิตใจนะอิ่มข่าวกระแสคิดว่าแบบนั้นครับทุกคนใจเขาใจเรานะครับก็ให้กำลังใจแกเยอะๆก็แล้วกันนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้กับทางด้านบอสโจยมนินทร์กันนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนนะติดตามกันอย่างต่อเนื่องแล้วก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรอย่างใดเนี่ยอุ้มอิมก็จะรีบเอามานำเสนอให้ทุกคนได้รับทราบรับชมรับฟังกันนะครับเกี่ยวกับประเด็นเรื่องภาพยนตร์เชื่อว่าหลายคนก็อยากดูนะครับผลงานของน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์สะดุดแบบนี้แล้วก็ สิ่งที่ทำได้นั่นคือการแก้ไขนะครับทุกคนเนาะเชื่อว่าบอสโจแก้ไขแล้วก็ผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับสำหรับผู้บริหารเนาะสำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ